เป็นร้านสายคนชอบเส้นเปิดใหม่ย่านวัชรพลที่เมนูแต่ละจานก็คือทำถึงมาก พวกบรรดาเมนูผัดมีความหอมกระทะ แต่ว่าที่ชอบสุดของพ่อฉันคืองานผัดไทย
ผัดไทยอร่อยครับ
เป็นอีกร้านคุณภาพคุ้มราคาย่านวัชรพล โดยวันนี้เรามากันที่ตรงเพลินนารีมอลล์หลังจากจอดรถแล้วให้เราดูที่ฝั่งตรงข้ามจะพบกับร้านเน้นเส้น เป็นร้านที่เปิดมาได้สักพักในย่านนี้ เป็นร้านเครือเดียวกับ Little Cat and Savory ที่รามอินทรา โดยร้านเนี้ยจะเป็นเมนูอาหารสไตล์จานด่วนนะตัวราคาเริ่มต้นของเมนูเริ่มที่ 65 บาท มีทั้งเมนูราดหน้าผัดซีอิ๊วงานคั่วเส้นต่างๆ ทั้งเส้นใหญ่เส้นหมี่ผัดไทยก๋วยจับยวนสุกี้หมี่คลุก แล้วก็มีพวกผัดกะเพราข้าวด้วยจ้า พวก station อาหารนะเขาจะตั้งอยู่ที่หน้าร้าน พวกเมนูผัดคั่วกระทะต่างๆ ก็คือทำโชว์หน้าร้านนั่นแหละ และถ้าใครสั่งพวกราดหน้าร้านนี้ก็คือหมูแผ่นใหญ่มาก เป็นราดหน้าสายเต้าเจี้ยวบดมาแบบน้ำข้นไม่หนักหวาน และเส้นพิเศษประจำร้านนี้ไม่ใช่บะหมี่แต่เป็นเส้นข้าวเจ้า โดยวันนี้อุ๋งสั่งอาหารลองไปหลายอย่างเลยจ้า และร้านเนี้ยเขามีน้ำเปล่าบริการด้วยนะ หลังรอสักพักเมนูแรกก็มากับเมนูก๋วยจับยวนเรียกได้ว่าเป็น 75 บาทที่คุณพี่เสิร์ฟมาเป็นอ่าง ด้านในใส่กระดูกหมูและหมูยอแต่ผักชีใบเลื่อยน้อยไปนิดแต่ว่างานซุปและงานเส้นคือดีเติมพริกผัดน้ำส้มคืออร่อยเลยจ้า ระวังอย่ากินช้าไม่งั้นเส้นจะอืดต่อกันด้วยเมนูงานผัดซีอิ๊วของร้านนี้ เขาใช้เส้นใหญ่แป้งข้าวเจ้าไม่ใช้เส้นแป้งมันดึงดังมีความผัดคั่วหอมกระทะ แต่ว่าเขาจะผัดมาแบบไม่มันเขาจะปรุงรสมาแบบอ่อนๆหน่อยดังนั้นใครอยากแซ่บก็คือมาปรุงเพิ่มเองจ้าว่าตัวเด็ดที่พ่อให้อันดับหนึ่งก็คืองานผัดไทยของร้านนี้เขาปรุงมาครบรสดีและที่เด็ดก็คือเขาไม่หนักหวานหลังจากบีบมะนาวแล้วโคเลโคเลทุกอย่างรวมกันเอาจริงชามเนี้ยฉันได้ชิมแค่คำเดียวนะที่เหลือพ่อฉันกวาดเรียบเป็นเมนูที่พ่อฉันให้อันดับหนึ่งของร้านนี้เลยจ้าต่อมาก็เป็นเมนูราดหน้าหมูเส้น signature ร้านนี้กันบ้างราดข้นๆแบบนี้แต่ว่าจะไม่หนักหวานและหมูมาชิ้นใหญ่ส่วนตัวอุ๋งเป็นคนที่ชอบทานหมี่กรอบแบบแช่น้ำชุ่มๆพอตัวเส้นดูดน้ำราดหน้าลงไปก็จะมีความหนึบนิดๆและถึงจะชื่อว่าร้านเน้นเส้นแต่เขาก็มีพวกเมนูข้าวด้วยจ้าข้าวกะเพราหมูสับร้านนี้ก็จะคั่วมาหอมกระทะและไม่มันส่วนหมี่กระเฉดนั้นพ่อฉันให้อันดับ2ของทางร้านเลย ตัวน้ำปรุงเค็มเผ็ดแล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยจ้ามีทั้งเมนูที่ชอบมากๆและเมนูที่เฉยๆนะอันนี้ก็คือสุกี้งานผัดคั่วกระทะดีแต่เราเฉยๆที่น้ำจิ้มสุกี้จ้าที่บ้านไปใส่เต้าหู้ยี้และทั้งหมดนี้บอกเลยว่าที่สั่งมาก็คือกวาดเรียบไม่มีเหลือและค่าเสียหายของเมนูแต่ละจานก็คือตามนี้เลยจ้าส่วนตัวอุ๋งชอบนะนี่ก็สั่งก๋วยจับยวนกลับบ้านไปอีกชามนึงเป็นอีกร้านดีคุณภาพคุ้มค่าราคาและอาหารจานใหญ่ร้านนี้มีชื่อว่าเน้นเส้นร้านอยู่ตรงข้ามเพลินนารีมอลล์พิกัดวัชรพล